นี่มันต้องหมุนแบบนี้นะน้องตะวันนะ นี่ มีหลายสีนะ ดูสิ
น้องตะวันปั่นยิ้ม
เดี๋ยวน้องตะวันจะมาดูพี่เขาทำไอติมหลอด ใส่น้ำแข็งใช่ไหมคะ แล้วก็
เกลือครับ
เกลือลงไป แล้วก็เติมน้ำลงไป อ่า เดี๋ยวน้องตะวันจะได้กินไอติมหลอดแล้ว นี่ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เกลือนี่ต้องเป็นเกลือเม็ดใหญ่เหรอคะ
ใช่ครับผม
เป็นเกลือเม็ดเล็กๆได้ไหม
มันก็จะเปลืองอะครับ
อ๋อ อันนี้จะถูกกว่า
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมตะวัน ตื่นเต้นนะ เหมาเยอะๆเลยนะ กินไหวไหม <laughs> โห เราแป๊บหนึ่งนะคะ พี่เขากำลังคลุกอยู่ เดี๋ยวก็ได้ที่ เดี๋ยวก็จะเอาถังน้ำแข็งลง นี่ได้ที่แล้ว พี่เขาก็จะเอาถาดลง ปึ๊บ เปิด นี่ก็จะเป็นช่องๆแบบนี้นะ นี่ไง โอ้เจ๋งอ่ะ โอ้โห
หยอดแล้วก็ใส่ไม้ลงไปก็
ใส่หลอดลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไป
แล้วก็ใส่ไม้
แล้วก็ใส่ไม้
หมุนหมุนหมุน
หมุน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  โอ้โห โชคดีจังเลยเนาะ ได้มาดูวิธีทำน้ำแข็งหลอดด้วย เฮ้ย นี่มันเป็นหม้อดินผีสิงหรือเปล่า เนี่ย เฮ้ย มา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  หม้อแตกนี่ผีออกมาเลยนะเนี่ย <laughs> นั่น เคยเห็นไหม หม้อดินผีสิง อ่ะ ระหว่างรอ รอทำไอติมโบราณนะ ไอติมหลอดโบราณ ไอ้น้องตะวันได้อะไรในมือไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูดิ <laughs> จะไปทำอะไรคะนั่น งำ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  เอาเอาเพลินเพลิน อันนั้นบ้านนก อ๋อ เป็นออมสิน อ๋อ ระหว่างรอพี่เขานะ น้องตะวันก็เลือกของฝากรอ น้องตะวันจะเป็นลูกค้าคนแรกของร้านนี้เลยนะ ใช่ไหม นี่เริ่มจากใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปให้เต็มเลย ปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งพี่เขาใส่เสร็จแล้วก็ หมุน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 ใช่ไหม นี่ได้หลายอันแล้ว
อยากอยู่คนเดียวหรือเธอจะอยาก
เออเริ่มหมุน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 เดี๋ยวก็จะได้กินแล้ว หมุนนานไหมคะ หมุนสิบห้านาที นี่มันต้องหมุนแบบนี้นะน้องตะวันนะ นี่ มีหลายสีนะ ดูสิ
เดี๋ยวไปก็โค้งแล้วก็ลง
ฮะ
อยู่ด้วยกันทำไม
อ่า เลือกได้เลย จะเอาสีอะไร
หรือเป็นเพราะว่ารักคราวนั้นมันคาหัวใจ
นี่ อะไรอีก เอาสามอัน
เปลี่ยนตัวช่วงท้าย้เกม
โค ก
เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งถ้าใคร ได้อ่าน
สีเขียว
เริ่มดึงช่วงวานได้อ่านก็ยิ้มเรื่อยไป
ว้าว เอามาแช่นำ
แล้วตอนจบ้มันไม่สวยไม่ซึ้งใจ
ก็ใส่ถุงแป๊บเดียวออกได้เลย
เหมือนเรื่องราวของเธอและฉัน แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกัน
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น ว้าว สีเขียวสวย จ่ายตังค่ะ ขอบคุณพี่เขาด้วยลูก ขอบคุณค่ะ บาย
เพื่อนขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเพื่อนๆกับน้องโนนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะไหนชิมดูดิ อ่ะแบ่งพ่อ อ่ะแบ่งพี่มิว
เอาไหนอันนี้
อ่า น้องตะวัน เป็นไง เป็นไง อร่อย